สวัสดีครับทุกท่านครับอยู่ที่มหาสารคามนะครับ อยู่ข้างๆกับห้างเสริมไทยครับ มาเจอพี่เขาขายข้าวจี่ครับ น่าทานทีเดียวครับ เป็นข้าวจี่มหาสารคามนะครับ อ่ามันสิกินกับอีหยังก่อนครับตัวนี้ต้องกินกับหยังก่อนเอามาเบิ่งโอ้นี่ปลาร้าสับเพิ่นว่า ปลาร้าสับหนุมานทรงเครื่องเพิ่นว่ามันมันต้องกินกับมันจะเข้ากันบ่ครับ
ค่ะแม่นค่ะ
ผู้ใดล่ะครับผ้าผ้ากินที่แรกคือหัวมันเข้ากัน
ก็
หรือกินมาแต่โบราณเลยบ่
โบราณเลยค่ะ
คือว่าผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นพากินแนวนี้บ่
แม่นค่ะ
เพิ่นว่ากินข้าวจี่กับปลาร้าสับนี่มันเข้ากันเพิ่นว่าบ่ก็เลยลองมาเฮ็ดขายเบิ่ง อ่ะมันก็เข้ากันจริงๆนะคุณผู้ชมผมได้ลองดูแล้วนี่ครับ อืมนี่ของผมเอาแบบนี้นะที่มีดำๆแบบนี้หน่อย เอาไปเอาไปห้าไม้นะ เอาห้าไม้กับหกไม้ที่ผมชิมไป โอ้น่ากินครับคุณผู้ชมครับ อือหือนี่พี่เขาขาประจำเลยขาประจำเลยบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
มาซื้อบ่อยบ่ครับ
ก็ซื้อบ่อยอยู่ค่ะ
ว่าหรือว่ามาทุกมื้อ <laughs> อ่าเป็นยังไงกินแล้วก็แซ่บดีบ่ครับ
ค่ะ ซื้อหลายก็มีแถมนำค่ะ
แม่นบ่อ๋อครับ ขายขายทุกมื้อเลยบ่ครับเนี่ย
ค่ะขายทุกมื้อค่ะ
ตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงครับ
ห้าโมงแลงค่ะ
ห้าโมงแลงฮอดจักโมงครับ
ฮอดประมาณสองสามทุ่ม
โอ้สองสามทุ่มเพิ่นว่าอันละห้าบาทครับคุณผู้ชมครับถูกมากครับเนี่ย คุณผู้ชมถือว่าถูกมากนะครับอันละห้าบาทข้าวจี่นะครับ ข้างๆห้างเสริมไทย จังหวัดมหาสารคามนะครับคุณผู้ชม
พลาซ่าค่ะ
อ่าเสริมไทยพลาซ่านะครับ ถ้าท่านใดนะครับ อยากจะมาลองชิม อ่าเขาเรียกว่าข้าวจี่นะครับข้าวจี่มหาสารคามนะครับ ต้องกินกับแจ่วบองครับ กินกับปลาร้าสับครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับ